สวัสดีครับแฟนรายการด็อกเตอร์คาเหมือนเดิมครับวันนี้พี่หมอมาที่ ซี แอล อะไหล่ยนต์นะครับเสี่ยอ้ำเขาจัดให้อีกแล้วครับต้องบอกว่ารักเสี่ยอ้ำเลยครับที่จัดอะไหล่ถูกๆแล้วก็มีการรับประกันต้องหกเดือนนะนะครับวันนี้พี่หมอชอบมากเลยในเรื่องของการที่จัดอะไหล่เต็มโต๊ะยังมีอีกเยอะมากๆนะครับนี่คือน้ำจิ้มที่ต้องบอกว่าเสี่ยอ้ำเอามาโชว์ให้แค่ดูนิดๆหน่อยๆ เรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องของการที่รถของท่าน ที่ร้านตั้งศูนย์ต่างๆ ชอบไปดัดคอม้ากันเลิกเถอะครับเสี่ยอ้ำเขาจัดให้ครับเป็นของใหม่ที่ต้องบอกว่าราคาถูกกว่าดัดแน่นอนแล้วก็ราคาถูกกว่าของเชียงกงแน่นอนครับวันนี้เสี่ยอ้ำเอาอะไรมาบ้างเดี๋ยวให้เสี่ยอ้ำพูดเองดีกว่าครับสวัสดีครับเสี่ยอ้ำครับ
ครับสวัสดีครับพี่หมอครับครับสวัสดีครับ
ดีครับ โอ้โห เสี่ยอ้ำของใหม่นี่คือน้ำจิ้มที่ต้องบอกว่าคอม้าในยุคนี้เลิกเถอะครับช่างโบราณโบราณที่เขาดัดกัน
ครับ ครับเลิกเลยไม่ต้องไปดัดครับราคามันไม่แพง
ไม่ต้องไปดัดแล้ว ดัดแล้วก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมด้วย
ครับราคาเงี้ยมันเริ่มต้นตั้งแต่แปดร้อยบาท
ถูกไหม ฮะ
ยันถึงพันนิดนิด
เขาดัดกันก็บางทีพันหนึ่งพันสอง
อ่ะอย่างนี้แพงสุดดีกว่าแพงสุดวีโก้โฟวินนี่พันเจ็ดอ่ะอันนี้แพงสุดละ
อ่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ
ครับผม
คอม้ายาวบืดแบบนี้นะ
ครับผม
โอ้โหโคตรถูกเลย
ครับผมอ่ะอย่าง
เอาเสี่ยอ้ำอธิบายเลยดีกว่า
อ่ะตัวนี้ Ford โฟ
นะครับ
Win เอ บี เอส
ฟอร์ดเหรอ
อ่า Ford โฟ Win โฟ Win เอ
โฟวินด้วย
บี เอ บี เอส
โฟวินก็คือสี่คูณสี่นะครับ
ครับอันนี้ก็พันกว่าบาทประมาณพันต้นๆครับมีรุ่นรู
มี เอ บี เอส ที่
เอ บี เอส นี่อ่ามีมี
เออมีรู เอ บีเอส ด้วย
มีมันมีสองรุ่นมี เอ บี เอส กับไม่ เอ บี เอส แค่นั้นดูที่เพลาขับหน้าเพลาขับหน้าใช้
โอ้ใช่ใช่ใช่
pinlock ก็คือเป็นธรรมดาไม่ใช่
อ่าฮะ
เอ บี เอส แต่ถ้าเป็นเกลียวขันก็คือจะเป็นรุ่น
ครับ ครับ
เอ บี เอส
โอ้โห
ถ้าเป็นรุ่นเกลียวขันก็คือใส่ free lock ไม่ได้จำไว้เลยเพลาขับหน้ารุ่นไหนที่เป็นโฟวินคุณจำไว้เลยนะ
อ่า ครับ
ไททันใส่ free lock ไม่ได้เพราะอะไรมันเป็นเกลียวขันวีโก้ใส่ free lock ไม่ได้เพราะเกลียวขันใส่ได้คือตระกูลพวกโรดิโอ
อ่า
ที เอฟ อาร์ สตาร์ด้า
อ่า
Ford โฟ Win Ford โฟ Win นี่ต้องดูว่าถ้าคุณเป็น เอ บี เอส หรือไม่ เอ บี เอส ถ้า เอ บีเอส
อ่า
ก็ใส่ free lock ไม่ได้นะครับ
อ๋อโอ้โหนี่แหละครับ
ดูแค่นี้ง่ายๆนะครับคอม้ามันก็จะมีสองรุ่นนะครับอ่าคอม้าตัวนี้ก็ไททันโฟวินกับไททันธรรมดาโฟวินก็จะรูโบมีเสียบเพลาขับนะครับ
ครับ อ่า ครับ อ่าอ่า
แล้วก็มาวีโก้โฟวีโก้ธรรมดาก็มีอันนี้ตัวไมตี้ตระกูลไฮลักไมตี้ฮีโร่
ครับ อืม
หนึ่ง แอล สอง แอล ดี โฟร์ ดี ใส่กันได้หมดนะครับ
อ๋อใส่กันได้หมดเลยของตระกูลไฮลักซ์อ่า
ครับผม ตัวนี้จะเป็น D-Max ตัวนี้มาโชว์คือรุ่น Highlander มันจะไม่มีตัวเสียบเพลาขับมันจะตันเห็นไหม
อีซู อ่าใช่
อ่าแต่ถ้าเป็นรุ่นมีเสียบเพลาขับไม่ Highlander ก็คือโฟวินแท้ๆก็จะเป็นรูโบโบนะครับ
อ่า โอ
พวกนี้พันกว่าบาทประมาณนี้แล้วก็มาซีวิกนางฟ้า
้ อ่า
เอฟดี
อ่าฮอนด้า
ตระกูลพวกลูกปืนล้อเนี่ยลูกปืนหน้าคอมพิวเตอร์ตลับนี้หกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยบาท
ลูกปืนล้อหน้าคอมพิวเตอร์รถตู้วินอะไรมาซื้อได้นะครับ
เออรถตู้เยอะมากรถตู้วินน่ะ
อ่าอย่างนี้ก็พวกซิตี้เนี่ยจะติดลูกปืนให้เลยนะ
โอ้ฮอนด้าซิตี้
อ่าพวกนี้ก็ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ
โอ้แถมมีน็อต ล็อกล้อล้อแม็กอะไรให้ด้วยโอ้โห
เรียบร้อยครับผมแล้วก็นี่ดุมล้อหน้าพวกวีโก้ขับสองนะครับพวกนี้ก็ต้องซื้อลูกปืนไปอัดเพิ่มนะครับลูกปืนก็เช็คมามียี่ห้อโกโยเอเชก็
เรียบร้อย อ่า อืมเป็นลูกปืนแยกเอา
เป็นลูกปืนแท้อ่าเอาแยกเอาแล้วนี่ก็
อ่า ครับ
Commuter ก็เนี่ยมันก็จะคู่กับตัวนี้
โอ้
Commuter มันก็ตัวนี้ก็อัดเข้าไป
ก็เอามาสวมใส่เข้าไป
อัดเข้าไปก็ต้องใช้ไฮดรอลิกอัดเข้าไปนะครับทางเขาจะรู้อันนี้ก็พันกว่าบาท
ปึ๊บ โอ้โห
นะครับ
นี่แหละครับ
คอม้าไม่ต้องไปดัดละก็คือของเรามันจะเป็น
คือ
standard นะ
อ่า
มีอุบัติเหตุชนฟุตบงฟุตบาทรถอุบัติเหตุ
ตกหลุมแรงอะไรพวกนี้
อ่าคดปุ๊บซื้อเปลี่ยนใหม่ใส่ไปเลยอย่าไปดัดดัดพวกนี้มันโดนความร้อนมันจะมีปัญหาเหล็กฟอส
เนอะ ใช่เขาใช้แก๊สนะเขาใช้แก๊ส
เหล็กฟอสมันจะมีปัญหา
แล้วมันจะเอาอะไรมาตรฐานมาว่ามัน
อันตรายฮะ ไม่ใช่อันตรายถ้ามันหักขึ้นมาขับรถอยู่ดีๆอ่ะ
ตรง อ่า
เหมือนกับปีกเครื่องบินหักอ่ะอยู่บนอากาศอ่ะ
ตายอย่างเดียว
นึกภาพไม่ออกเลยนะ
<laughs> ตายอย่างเดียวนี่คือสิ่งที่รถจะกินยางด้วย
นะโอเค ครับใช่
นะครับจะกินยางด้านในด้านนอกด้วย
ใช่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 
นะครับถ้าไปดัดเลิกดัดได้แล้วครับต่อไปนี้ถ้าใครช่างคนไหนแนะนำให้ดัดคอม้าเลิกคบกันครับมาคบเสี่ยอั้ม
ครับ
ซี แอล อะไหล่ยนต์ดีกว่าครับ
ครับ
เขาจัดให้ในราคาที่บอกว่าโคตรถูกเลยนะฮะหลักพันแล้วก็หลักร้อยเสี่ยอ้ำบอกเบอร์ที่ติดต่อหน่อยครับติดต่อที่ไหนได้ครับ
ครับ ก็นี่ อ่าถ้าติดต่อมาทาง Facebook ง่ายสุดนะ ซี แอลอะไรยนต์พิมพ์ตามนี้เลยนะแล้วก็
อ่า ครับ
inbox เข้ามาส่งข้อความเข้ามาคุยหรือ ไลน์ at ซี แอล ขีด Charlie นะ C H A L E E นะซี
ครับ
แอล ขีด C H A L E นะไลน์มา
อ่า
inbox มาทางร้านไม่มีติดต่อไปนะคุณต้องติดต่อมาเองหรือโทร
ครับ
ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า ห้า เจ็ด สอง สอง ถึง สาม นะครับซี
ครับ
แอล อะไหล่ยนต์
โอ้โห
นะติดต่อมาทางนี้นะง่ายๆมาคุยกันว่าต้องการอะไร
ครับ เออ ครับ
นะทิ้งทิ้งไลน์ทิ้งข้อความไว้
เออ
inbox ไว้เดี๋ยวจะมีพนักงานตอบกลับไปรอแป๊บหนึ่งบางที
มีเจ้าหน้าที่
inbox มาแป๊บหนึ่งโทรเข้ามาละบอกทำไมยังไม่มีคนตอบก่อนอ่านแป๊บหนึ่งเพราะตอบไม่ทันนะครับ
เพราะเยอะมากนะครับเยอะมากตอนวันนี้ก็สั่งอะไรกันเต็มไปหมดแล้วส่ง
ครับผม ครับ
ต่างจังหวัดกันเยอะมากๆในเมืองในกรุงเทพก็เยอะมากๆนะครับถ้าเกิดว่าติดต่อ
ครับ ครับ
ซี แอล อะไหล่ยนต์ไม่ได้ ท่านขายรถไปนะครับนะ <laughs> เพราะว่า
<laughs> โอเค
มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่ตะกี้เข้ามา ยี่สิบสามสิบ คน
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าติดต่อมาได้เลยรับรองว่าอะไหล่ของเสี่ยอ้ำเขามีรับประกันหกเดือนนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเหมือนกับขายแล้วทิ้งลูกค้าเลยไม่ใช่ครับนี่คือคำยืนยันของเสี่ยอ้ำ ซี แอล อะไหล่ยนต์นะครับ